ผมชื่อเด็กชายสุพัชรพลบุรณะสมภพอยู่ห้องทีสองทับสามห้องคุณครูหนิง วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะครับ แต่เวอร์ชั่นของผมสนุกไม่เหมือนใครแน่นอน เราไปฟังกันเลย ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งผู้วิ่งวิ่งวิ่งที่เร็วที่สุดในป่า เขามั่นใจในฝีเท้าของตัวเองมากๆว่าเขาวิ่งเร็วที่สุด เขาก็กระโดดโลดเต้น กระโดดโลดเต้น หลังจากนั้นก็หันไปเห็นเจ้าเต่าตัวหนึ่ง หลังจากนั้นก็เห็นไปอีเต่าเจ้าตัวนั้น เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม ฮ่าฮ่าเจ้าเต่าเดินช้าแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ยฮ่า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 เต่าก็เลยโกรธเคืองมาก ก็เลยตอบกลับไปว่าถึงฉันจะช้าแต่ฉันก็ถึงบ้านทุกวัน เจ้าจะมาแข่งกับข้าไหมล่ะ ฮ่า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 เธอเนี่ยนะจะมาชนะข้า ฮ่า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 ข้ารับคำท้า วันนี้เป็นวันแข่งขันระหว่างเจ้ากระต่ายกับเต่า ข้าหมาจิ้งจอกจะเป็นกรรมการให้เอง เตรียมตัว พร้อม ไป กระต่ายออกตัวไปอย่างรวดเร็ว วิ่ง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 แซงเจ้าเต่าไปไกลเลย กระต่ายหันไปดูเจ้าเต่า เออไม่เห็นเจ้าเต่าแล้ว นั่งพักดีกว่า กินแครอทรอเจ้าเต่าดีกว่า นอนพักดีกว่า ในขณะที่เจ้าเต่าเดิน ตวมเตี้ยมตวมเตี้ยม มองไปข้างหน้าจะถึงเส้นชัยแล้วตื่นมาหันไปเห็นเจ้าเต่าจะถึงเส้นชัยแล้ว เจ้ากระต่ายตกใจมากเลยรีบวิ่ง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 แต่ก็ไม่ทัน เจ้าเต่าถึงเส้นชัยเสียแล้ว เจ้ากระต่ายเสียใจมากที่แพ้เจ้าเต่า รู้ว่าในมุมของกระต่ายผู้ซึ่งใช้ชีวิตความประมาทเลยนำไปสู่ความพ่ายแพ้ ในมุมของเต่าผู้ซึ่งพยายามเดินถึงจะเหนื่อยใช้เวลานานแต่เขาก็ไม่ท้อถอยแล้วก็ประสบความสำเร็จ ถึงแม้จะเหนื่อย จะนาน จะเมื่อยจะเจ็บแต่เขาก็ทนไม่ท้อถอย เขาเลยประสบความสำเร็จ เด็กๆเหมือนกันนะครับถ้าอยากประสบความสำเร็จเหมือนเจ้าเต่าเราต้องตั้งใจเรียน มีความขยันหมั่นเพียรและก็อดทนนะครับสำหรับนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ